ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมเชื่อได้เลยนะว่าคุณน่าจะมีปัญหาแบบผมก็คือซื้อบ้านมาใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่ renovate บ้านใหม่แล้วเราก็ไม่อยากให้มันมีแบบพัดลมทรงโบราณเนี่ยวางอยู่ภายในบ้านใช่ไหมมันก็ดูแบบเก่าๆดูเทอะทะพัดลมมันทรงกลมผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ผมเคยแบบไปดัดแปลงตัวเครื่องฟอกอากาศอะและต่อไอตัวกรงอะให้มันดูเหมือนแบบพัดลมไร้สาย fanless นะครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าลมมันไม่แรงเลย จนผมไปเจอเจ้าตัวนี้มันเป็นพัดลมจากทาง Levoit นะครับที่ลมโคตรแรงแล้วคือดีไซน์มาดูไฮโซมาดูทันสมัยมากคุณสามารถเอาไปวางไว้ซอกบ้านซอกเตียงซอกข้างทีวีซอกตู้ซอกตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากจะวางนะครับและที่สำคัญเลยก็คือลมมันแรงมากตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนี่คือพัดลมที่ดีไซน์สวยมากๆทำให้บ้านคุณล้ำสมัยมันจะมีข้อดีอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme ไอ ที กันด้วยนะครับแม่วันนี้มารีวิวพัดลมกันซะหน่อยมาเป็นของที่ผมไปเดินตามหาซื้อมาแล้วก็ใช้ดีอยากจะบอกต่อนะครับโดยปกติเนี่ยพัดลมทั่วไปเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นกลมๆใช่ไหมมันดูดีไซน์ไม่ดีแต่ไอตัวนี้มันเป็นพัดลมกรงกระรอกนะครับจากทาง Levoit ผมไปได้มาเนี่ยราคาประมาณ สามพัน ปลายๆด้วยกันนะครับก็ราคาไม่ได้สูงแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือเขาสามารถตั้งเวลาการเปิดปิดได้นะครับเขาสามารถดูอุณหภูมิได้เขาสามารถปรับให้มันแบบพัดไปด้านซ้ายด้านขวาได้และที่สำคัญเลยคือแม่งประหยัดไฟมากคือประหยัดไฟกว่าแบบการเปิดแอร์ทั้งวันอยู่แล้วนะครับพัดลมตัวนี้เนี่ยอะแดปเตอร์ ดี ซี อะแดปเตอร์นะครับเขาเขียนไว้ว่าจ่ายไฟเพียงแค่ สามสิบหก วัตต์ดังนั้นถ้าสมมติมันมีการกินไฟเพียงแค่ สามสิบหก วัตต์เนี่ยเปิดทั้งเดือนเนี่ยค่าไฟก็คือแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าไม่ถึงร้อยเลยดีกว่าและที่สำคัญเลยก็คือเขามีรีโมทมาให้ด้วยตัวรีโมทตัวนี้นะครับคุณสามารถเซตแรงพัดลมได้ซึ่งเขามีพัดลมเนี่ยแรงหลายระดับมากอยากสามารถตั้งเป็นโหมดธรรมชาติก็ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งบางครั้งคุณหลับใช่ไหมคุณอยากจะเปิดแบบสามชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วพอแบบใกล้ตื่นเนี่ยก็ให้พัดลมมันปิดไปนะครับสามารถตั้งเวลาได้ด้วยวิธีการใช้งานไม่ยากครับปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องผมกดปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการปิดตัวพัดลมนะครับกดอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ก็จะเป็นการเปิดพัดลมแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าจอบอกอยู่นะครับอย่างเบอร์สามนี่ก็คือเป็นแรงพัดลมระดับสามนะครับเราสามารถปรับได้โดยอย่างตอนนี้เป็นเบอร์สามนะครับแล้วเขาก็จะมีบอกอุณหภูมิห้องด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่เท่าไหร่นะซึ่งตัวอุณหภูมิตัวนี้นะครับเขาก็จะเอาไปลิงก์กับตัวฟังก์ชันที่เป็นเหมือนกับลมธรรมชาตินะครับทำให้เรารู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะปรับความความเย็นของอากาศณจุดนั้นๆนะครับถ้าสมมติอากาศมันร้อนเนี่ยพัดลมก็จะแรงแต่ถ้าสมมติอากาศเย็นเนี่ยพัดลมมันก็จะเบาลงครับอย่างตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ห้องแอร์ใช่ไหมอุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศานะครับผมลองกดปรับเบอร์เพิ่มนะครับนี่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเขาจะมีแรงลมเนี่ยทั้งหมดสิบสองระดับด้วยกันนะครับถามว่าลมแรงขนาดไหนใครที่แบบว่าบ้านขนาดใหญ่นะครับคุณใช้ตัวเดียวอ่ะเป่าถึงแน่นอนอย่างตอนนี้ตากล้องโดนนะครับแรงมากแล้วคุณก็สามารถปรับโหมดส่ายไปส่ายมาได้ด้วยนะครับผมก็ลองกดอีกหนึ่งโหมดปุ๊บอารมณ์เหมือนกับพัดลมตั้งโต๊ะปกติเลยที่มันเป็นหัวกลมๆแต่ว่าดีไซน์อาจจะดูแบบธรรมดาเกินไปใช่ไหมอันนี้ก็โอ้โห ผมว่าเสียงลมน่าจะแรงเข้าไมค์เลยนะครับ เรียกได้ว่าเย็นมากนะครับพัดไปมาด้านซ้ายด้านขวาได้ใช้งานสะดวกและที่สำคัญเลยเขาสามารถปรับทิศทางของลมได้ด้วยนะถ้าสมมุติคุณนั่งอยู่แถวพื้นเงี้ยคุณก็กดลงมานะครับถ้าสมมุติคุณยืนแล้วอยากจะเป่าตอนยืนนะครับคุณก็แค่ดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับมันก็จะมีตัวแฟลปนะครับที่บังคับทิศทางลมได้ เป็นการรีวิวที่รู้สึกเย็นสบายมาก อ่ะผมขอหันไปด้านนู้นสักนิดนึงแล้วกันเนาะอ่าซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่ารีโมทเนี่ยบางคนก็วางละเกะละกะอาจจะหาไม่เจอแต่เจ้าตัวพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาจะมีที่เก็บรีโมทนะครับอยู่ทางด้านหลังตรงนี้คุณสามารถสอดตัวรีโมทเนี่ยเข้าไปเก็บได้เลยแต่ถ้ายังบอกว่าไม่สะดวกอยู่ดีเราเป็นคนทั่วไปอ่ะเราอยากจะกดที่ตัวเครื่องนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวปุ่มต่างๆนะครับในการตั้งค่าโหมดโดยด้านบนตรงนี้นะครับไล่ทีละปุ่มมาแล้วกันปุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดเครื่องนะครับเป็นปุ่มสำหรับโหมดการนอนหลับนะครับต้องการเสียงที่แบบว่าเบาที่สุดให้เรานอนหลับได้นะครับหรือจะเป็นการปรับให้ตัวพัดลมเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวานะครับการปรับเปลี่ยนโหมดนะครับซึ่งโหมดตรงนี้เขาก็จะมีโหมดแบบโหมด auto นะครับมีโหมดที่แบบตามระดับที่เราตั้งนะครับหรือว่าจะเป็นโหมดลมธรรมชาติเราก็สามารถเซตได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นระดับแรงลมนะครับพัดลมคุณต้องการให้แบบลมแรงเท่าไหร่มีทั้งหมดกี่เบอร์เนี่ยก็เหมือนกับตัวรีโมทเมื่อกี้เลยปรับได้ทั้งหมดสิบสองเบอร์นะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวการตั้งเวลานะครับซึ่งวิธีการตั้งเวลาเนี่ยใช้งานไม่ยากนะครับเพียงแค่คุณกดปุ๊บหน้าจอเขาก็จะมีการบอกนะครับว่ากี่ชั่วโมงจะเป็นการปิดเครื่องนะครับซึ่งคุณสามารถตั้งได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าตัวพัดลมตัวนี้นะครับเขาใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆก็คือเหมือนกับพัดลมทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าขายในเรื่องของดีไซน์นะครับทีนี้ในเรื่องของการทำความสะอาดเรามาดูกันบ้างนะครับแน่นอนพัดลมเวลาเราใช้งานไปเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของสิ่งสกปรกใช่ไหมครับด้านหลังตรงนี้เขาจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวตอนนี้ผมขันออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสามารถขันน็อตออกหนึ่งตัวเป็นสี่แฉกปกติแล้วก็ดึงฝาตัวนี้ครับ พอคุณดึงฝาตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอกับด้านในนะครับที่มันเป็นพัดลมเหมือนกับพัดลมแอร์ผมพูดง่ายๆเลยมันคือพัดลมแอร์พัดลมกรงกระรอกถ้าลมแอร์ที่บ้านคุณแรงขนาดไหนอ่ะพัดลมตัวนี้มันก็แรงได้พอๆกับแอร์ที่บ้านคุณนะครับดีไม่ดีอ่ะแรงกว่าแอร์ที่คุณใช้งานอยู่อีกนะครับทำให้แบบโอ้ยคุณประหยัดไฟได้เยอะคุณ save เงินได้เยอะเห็นข่าวเปล่ารัฐบาลเขาบอกเอาไว้แล้วนะครับว่าการที่คุณอยากจะประหยัดไฟให้เปิดแอร์แค่เท่านี้องศาแล้วก็เปิดพัดลมช่วยประหยัดไฟได้หลายบาทนะครับซื้อตัวนี้ไปอ่ะช่วยเปิดเป่าอ่ะมันประหยัดไฟได้จริงนะครับ save ค่าไฟได้ค่อนข้างหลายบาทอยู่แถมดีไซน์เนี่ยก็สวยด้วยครับก็เรียกว่าเจ้าตัว Levoit Tower Fan ตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆใครอยากได้เนี่ยไปลองหาสั่งซื้อดู สามพัน กว่าบาทบอกเลยว่าดีไซน์บ้านคุณก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมแถมอากาศเนี่ยก็เย็นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเย็นทั้งกายเย็นทั้งกระเป๋าตังค์ไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันแล้วสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT เนี่ยขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าผมจะมีอะไรมาชี้เป้ารีวิวอีกรอติดตามไปเลยครับสวัสดีครับ